โอ้ my god มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไอ้เอเลี่ยนจะดูนี่ แกยิงนัดเดียวเองอะเนี่ยอย่าเซฟอย่าเซฟเดี๋ยวแกดูได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ตายตาย โอ้ตายอ่ะโอ้เอาไปไปแล้วอ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ ตาย เอเลี่ยนสิ้นโลกไปเลย โอ้โหมันปุมัน ทำเกินไปไหมไม่ต้องพูดไอเอเลี่ยนแอบดูเองมันแอบดูคนอื่นโอ้ย โอเคเขาตายแล้วบอช่วยผมช่วยผมขาหักบ้านโอ้ย ชดตึกฮะ หมอช่วยด้วยช่วยด้วยเพื่อน โดนอันนี้มาก็เอายาพาราไปกินสิ ยาพาราโอ้ย มียาพาราจะกินได้ปะโอ้ โอ้กินยาพาราเข้าไปนะโอ้โหเพื่อนดีใจแล้ว โอเค แล้วเราจะทำยังไงต่อเลย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย กดโถส้วมได้แล้ว ไม่ใช่เวลากดโถส้วมไปเนี่ย ก็มันมี Skibidi ออกมาจะทำไงได้ พวกเราจัดการเสร็จแล้ว ข้างบนตายกันหมดแล้ว โอ้ ฉันได้กินอะไรแปลกๆด้วยอ่ะจะทำไงดีอ่ะ อย่าบอกนะนายลืมกินข้าว ใช่ โอ้โหนายนี่มันลืมแห่งเจชาติจริงๆ โอ้ คือทำเพื่อนพวกเรางั้นเหรอ ฮะไอ้เจ้า Skibidi Toilet แกตายแกไม่รอดแน่ ไอ้พวก Skibidi Toilet แกตายแน่ เอาไปกิน คือครูทันทีไหมดีกว่า อย่า พีอะไรเนี่ยแกหลบได้อย่างนั้นเหรอ ก็มันพลังสุดยอดดิ ได้เกเกอร์ใช่ไหมล่ะสุดยอด สงสัยแกอยากเจอดีมั้งใช่ไหม จดมาเลยสิไอ้อู้ เกเกอร์ดีฉัน บีบแกตายดิ เออแกตายแน่ ย่า อ้าวแก ก็ทำฉันเลย ฉันจะไม่มีทาง แกตายดิ แกก็ไม่มีวันรอด อะไรวะเนี่ยไม่เป็นไรสลับปืนก็ได้ ปืนแกมันกาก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 ปืนแก โอ้ ปืนแกมันกากจังเลยดิ ที่ปืนอะไรเนี่ยฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเอาไป ไป โอ้ย ดีโอ้ยเว้ยดีแล้วเว้ยดีแล้ว เอาเฮ้ย สงสัยจะดีไปแล้ว โอเคเวลาเรียกกองทัพมาแล้ว กองทัพมาได้เลยกองทัพมาได้เลยกองทัพมาได้เลย โอ้รถถังพวกเรามาแล้ว เรามาแล้วทุกคน รถถังพวกเรามาแล้วแต่แค่มันไม่ค่อยขยับสักนิดนึง ตอนนี้รถถังก็ยังขยับกำลังจะขยับนะทุกคนแต่มันขยับช้าไปหน่อย ไฟตัวรถถังมันหนักเกินไปโอเคทุกคนโอ้ยเอเลี่ยนมาแถวนี้ ยิงแม่ง เออลืมไปมันยิงไม่ได้นี่วะ มันเอาไว้รักษาพี่แอปเปิลคนก่อนที่เขากากมาก โอเคโอ้ย โอเคเดี๋ยวฉันต้องไปทำภารกิจต่อแล้วแหละ โอเคบ๊ายบายทุกคน